ปลานิลทั้ง ไก่ทอดแหละขับรถมาตั้งเกือบพันกิโลน่ะจากเชียงรายอ่ะจะมากินอันเนี้ย
ก็เห็นไปสองร้อยสิบ้สามร้อยสิบบาท
มาแล้วมาแล วดู อืมทอดปลาได้แบบสุดๆครับดู แล้วให้เครื่องจุกๆขนาดนี้นะก็ก็ถือว่าไม่แพง ปลานิลไซส์ตัวนึงแล้วมากินร้านอาหารก็ตัว ส้มตำอุทุมพร อืมบายเจ๊ใจครับ ปลาตัว เอามาแล้วครับกลับสวัสดี เอฟ ซี ครัวลุงเด่นครับวันนี้เราอยู่กันที่ บางลำพูในกรุงเทพมหานครนะลุงเด่นเอารถตู้มาจอดนอน โอ้โหตั้งแต่เมื่อคืนแล้วครับเมื่อคืนนี่มันไม่ค่อยมีที่จอดแถวนี้รถเยอะมากวันนี้เราจะมาชิมส้มตำพี่ใจเจ้าดังที่เขาเช็คอินกันเยอะมากวันนี้ได้มาเห็นกับตาครับปลานิลทอดแบบตัวโตๆนะมีไก่ทอดแบบโรยกระเทียมเจียวแบบเยอะๆเลยนะแล้ววันนี้พิเศษกว่า ทุก อี พี ไปเพราะว่าแฟนพี่ใจเขาเป็น เอฟ ซี ลุงเด่นนะพอผมเดินมาแกบอกว่าเอ้า ลุงเด่นเปล่า อ่าวันนี้ ร้านเขาเปิดสิบโมงครับตอนนี้เก้านาฬิกาสี่สิบห้านาทีพี่ใจเริ่มที่จะทอด ไก่ละ เขาบอกร้านนี้ทอดแค่สองชั่วโมงหมดนะครับแล้ววันนี้ผมมาตรงกับวันหยุดด้วยเดี๋ยวลองดูว่าจะขายดีขนาดไหนเดี๋ยวไปดูกันครับไปมาแล้วครับวันนี้กลัวมาไม่ทันเลยต้องมาจอดรถนอนที่นี่เลยโอ้โหนี่เป็นน้ำจิ้มน้ำจิ้มอย่างครับนี่ น้ำจิ้มน้ำจิ้มไก่เนาะ น้ำจิ้มไก่จิ้มปลาครับมาดูหน่อย โอ้โหกำลังทอดแบบร้อนเลยครับ นี่ สวัสดีครับพี่ใจ สวัสดีจ้า โอ้มาจากเชียงรายนี่นะเพื่อที่จะตามมาชิมไก่ทอดนี่
เนี่ย
กลัวมาไม่ทันก็เลยเอารถตู้มาจอดนอนอยู่เนี่ยหน้าเซเว่นเนี่ยสวัสดีครับป๋า เคยเบิ้งโรงเรียนอยู่แมนบ่
เบิงเบิงเป็น เอฟ ซี ลุงเด่นอยู่เด้อ
อ๋อเคยกินลาบมักลาบมักรูนะ
มักกรอบมักจุ
อีกจักหน่อยมาแมนเอาลาบเอาก้อยมาขายอยู่ข้างๆปลาทอดนี่บ่
เอามันดิล่ะ
บ่แค่ขายแค่นี้ก็ไม่ไหวแล้วเนาะ
ไม่ไหวแล้ว
โอ้
ขายแต่ละวันนี่มันแบบ
ขายเขาบอกว่าขายสองชั่วโมงก็หมดแล้วครับบางทีนี่
ใช่ใช่
ยิ่งวันนี้วันหยุดนี่
วันหยุดนี่เดี๋ยวโต๊ะมันก็เต็มหมดอ่ะ
เต็มหมดเลยนะอ๋อมันต้องมาไวๆครับเขาบอกมาช้าไม่ทันนี่ครับ นี่ เทคนิคของเราที่ว่าขายดิบขายดีของพี่ใจนี่คือ รสชาติการหมักเหรอครับหรือว่าหรือว่าการให้ใจถึง
มัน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 ก็ต้องถึงทุกอย่างอะเนาะถึงทั้งรสชาติถึงตั้งแบบ
น่ะ
เราก็ไปเกรงใจเครื่องอ่ะ
ครับ
มีเท่าไหร่ก็ใส่เข้าไป
อ่า
คุณขาวสั่งอะไรอ่ะนี่ไงไปถามลูกไปถาม
ปกติยังไม่ค่อยมีคนมาสัมภาษณ์ผู้จัดการอันนี้เป็นผู้จัดการพี่ใจเลยนะ
อ้าว
โอ้คนหมักไก่คือพี่เองหรือเปล่า
ใช่หมักก็หมักช่วยกันนั่นแหละ
พี่อะไรครับนี่ชื่อ
ชัยสิทธิ์ครับชัยสิทธิ์งามสง่า
พี่สิทธิ์ พี่พี่ชื่อเล่นอะไรครับ
สิทธิ์
พี่สิทธิ์นะอ๋อป๋าสิทธิ์ป๋าสิทธิ์
อืม
ป๋าสิทธิ์บางลำพูโอ้โห นี่เรามาดูไก่ทอด คำว่าอลังแกเนี่ยมันอลังขนาดไหนเดี๋ยวดูนะคือเขาจะดูกระเทียมแกเนี่ยคือหมักปลาหมักกระเทียมนี่คือใส่แบบ ไม่เน้น
มาเอาแล้วคนไปเอาของ
จากร้านส้มตำเล็กๆแต่ว่าดัง มากในบางลำพูครับเนี่ยตอนนี้ออเดอร์นี่ก็มาแบบรัวๆเลยครับดูนะ แล้วดู นี่ดู ไก่ทอดพี่ใจเรา โอ้โห โอ้ ครึ่งตัวเลยเหรอครับอย่างนี้
แปดสิบบาท
โอ้โหเกือบครึ่งตัวเลยครับเนาะ
ตัว ตัวหนึ่งสับได้สี่ชิ้น
โอ้โห นี่ครับชิ้นละแปดสิบบาทครับแบบอืม วันนี้ผมมาแล้วผมจะกินทั้ง ปลานิลทั้ง ไก่ทอดแล้วขับรถมาตั้งเกือบพันกิโลน่ะจากเชียงรายอ่ะจะมากินอันเนี้ย
ก็เห็นไปลาวไปเร็วอยู่ไม่ใช่เหรอคุณนายใจ
จ้า
กินจุอยู่ลาว
จ้าพี่
อ๋อเรียกคุณนายแล้วนะตอนนี้
จ้าขายดีไม่เปิดร้านไหมวันเนี้ยเปิดบอก
เดี๋ยวก็อาจจะออกอีสานต่อก็อาจจะไปถึงลาวแล้วครับทริปนี้ อี พี นี้
อ๋อ
เดี๋ยวดูก่อน โอ้อันนี้วันนี้ขายแค่นี้เหรอครับ
มีอยู่ข้างหลัง
ยังมีอีกนะ
นี่
ไม่เกินกี่โมงหมดครับนี่
ประมาณบ่ายสอง
ไม่เกินบ่ายสองหมด
บางทีก็หมดก่อน
โอ้ บางทีก็หมดก่อนนะครับ
หมดตั้งแต่ว่ายังไม่สุก หมายถึงว่าเขาจองไว้จองไว้
เขาจองไว้อย่างนี้นะ โอ้
พี่เอ๋ทอดไว้จะไม่มันมีเจ้าของหมดแล้วนะเราก็ขายให้ไม่ได้ไงบางที
อ่า คือคนแถวนี้แหละครับ
ก็แถวนี้ส่วนมากก็
หรือว่าเขาอยู่ไกลๆเขาโทรมาก่อน
มีมีไกลก็เยอะ
โอ้แล้วปลานิลคือไซส์แบบ
โลกว่าเกือบสองโล
โลกว่าหมดเนาะ
โลแปดขีดเจ็ด
ครับปลานิลนี่ตัวเท่าไหร่ครับนี่
สองรอบ
ตัวละสองร้อยบาทครับปลานิลโลตัวโลไซส์โลกว่า นะ ทอดใหม่ๆแบบ ร้อนๆอ่ะ วันนี้ขับรถมาจากเชียงรายจะมากินปลานิลกับไก่ทอดแล้วก็ส้มตำ
ทำมาปูปลาร้า
แล้วก็กลับ
ปูปลาร้าแบบ
ปูปลาร้าเลยครับเอาแบบ
ลาวลาวเลยลาวจ๋า
นัวๆเลย ปกตินี่ผมจะกินข้าวเช้าเจ็ดโมงนะครับวันนี้ผมรอกินแบบ
<laughs> มานอนรอเลยนะ
<laughs> นอนรอเนี่ยรถจอดผมรถจอดอยู่ข้างเนี้ย
โอ้
อยู่หน้าร้านทองเนี่ยครับ
อ๋อ
รถจอดอยู่หน้าร้านทองนี่เลย
เด็ดมาไป
ขึ้นมาแล้วครับไก่โอ
อันไหนเผ็ดอันไหนไม่เผ็ดก็เผ็ด
้ นี่ โอ้โห น่าทานมากเลยครับยิ่งถ้าไม่ได้กินข้าวเช้ามานะคือแบบบอกไว้เลยว่า หอมมาก นี่ นี่ ต้องใช้ แถวนี้แล้วก็ การมาซื้อของที่นี่ว่า ตามหาร้านนี้ว่ายากแล้วนะหาที่จอดรถยากกว่าเป็นเท่าตัว ถ้ามาเวลานี้ก็อาจจะไม่มีที่จอดแล้วครับโอ้โหดูสีสันครับนี่ดู โอ้
ไก่ทอดมันไม่พอสักวันหรอก
นี่ จ้า
นอกจากว่าเราก็ถึงเวลาเราก็หยุดทอดเลย
จ้า ครับ ป๋า
ว่า
นี่
คุยได้คุยกับลุง
โอ้ ป๋าขายมากี่ปีแล้วครับนี่ป๋า
จะร่วมร่วมสามสิบปีแล้วอ่ะ
อยู่ตรงนี้เลยนะฮะ โอ้
ยี่สิบเจ็ดยี่สิบแปดปีแล้ว
ปลาอยู่จังหวัดไหนครับนี่ปลาซิด
บุรีรัมย์สารคาม
โอ้สาวสารคามเนาะ
สารคาม
มามาเป็นมามาดังอยู่อุดังมาหลายปีแล้วนะร้านนี้เนาะผมก็พยายามจะตามมาหลายปีแล้วแต่ผมก็มาไม่ถึง มันมายากครับ
ที่ไหน
ที่
มายากมันอยู่ชั้นในของกรุงเทพอะเนาะ
อยู่ เชียงใหม่เหรอ
เชียงรายครับ ที่จอดรถนี่ว่าร้านนี่หายากนะที่จอดรถที่นี่
อืม หายาก
หายากกว่าแล้ววันนี้ผมเอารถตู้มาโอ้โห ผมมาจองผมมาจองเอาตรงนี้ตอนตีห้า พอดีมีคนออกพอดีงั้นก็ไม่ได้อีก ตีห้าโอ้ป่านนี้ลง
นี่ มันมีในวัดบวรนะก็จอดได้
ครับ
ที่จอดรถของกทมซอยกลางเนี่ยแต่ต้องเสียตังค์อ่ะชั่วโมงละยี่สิบ
อ่า ชั่วโมงละยี่สิบ
อืม
ครับ
เช่าโรงแรมเหรอ
พอรถตู้มา
เช่าโรงแรมเอารถตู้มา
พอรถตู้นอนครับ
มาคนเดียวเหรอ
มาคนเดียวมากินจะมากินปลาทอดเนี่ย นี่ดู
มาไกลละกะ
มาไก่แท้ๆโอ้นี่คือปลานิลครับ
<laughs> มีครับ
ดูครับ
ข้าวคนจริงเพิ่มอีก
คือไม่ได้อ่านเรื่องของ อ่า กระเทียมครับดู นี่นะ ดูแล้วก็ปลาไซส์แต่ละตัวครับคือแบบ ใหญ่มาก นี่เลย โห ตลาดแถวนี้ก็มีปลาใหญ่อย่างนี้เหมือนกันเนาะ <laughs> ถ้าเป็นบ้านเราก็เป็นปลาเขื่อนนะครับแล้วใหญ่ขนาดนี้นะ
ใช่ใช่อันนี้มันมีมันมีแม่ค้าประจำอ่ะเราสั่งเขาประจำเขาจัดให้เราอย่างเงี้ยทุกวัน
ครับ คือไซส์เล็กไม่เอาเมื่อทีแรกๆเลยนี่ขายไซส์ไซส์ขนาดไหนไซส์ใหญ่อย่างนี้เลยเลยครับ
ไม่เอา ก็เปิดมาก็ไซส์ใหญ่นี่แต่สมัยก่อนมันราคามันไม่แพงขนาดนี้
คือ ที่พี่สิทธิ์กับพี่ใจมาขายแรกๆเนี่ยคือขายส้มตำธรรมดาอย่างเงี้ยเนาะ
ใช่
ขายแต่มันไม่ได้คิดไม่ได้ทอดปลาเลยขายไหม
ใหม่ๆก็ยังไม่ได้ทอด
ครับ
ตอนหลังก็มาคิดคิดหาวิธีเพิ่มยอดขายก็เลยทอดลองทอดดูเออแล้วก็
ครับ ที่ร้านนี้มันดังทีแรกๆเลยดังกับอะไรครับเนี่ยกับกับเค้ก
น่าจะปลาทอด
ปลาทอดเหรอครับ
ทำมามันก็บึ้มบั้มเลยล่ะ
อ๋อ ทอดมาปุ๊บก็บึ้มบั้มเลยนะจากวันละห้าตัวสิบตัว ทุกวันนี้ประมาณกี่ตัวครับนี่
น่าจะเป็นร้อยอ่ะ
โอ้
<laughs>
โหคนทำปลาให้ก็ใส่มาเป็นเข่งเลยนะ
ใช่ครับ
วันหนึ่งนะครับเนี่ยดู
เช้ามาก็ไปรับของเขาก็ทำให้เราเรียบร้อย
มีสาขาเดียวเลยไหมครับเนี่ย
สาขาเนี่ยเออมันมีร้านร้านที่เปิดอยู่ที่อุบลนะ
อ่าที่อุบลก็มีเดี๋ยวเออวันหลังเดี๋ยวเดี๋ยวผมจะผมอาจจะขึ้นอุบลนะเนี่ยอยู่แถวไหนนะครับอุบล
เออ ไป search ดูใน Google นะส้มตำอุทุมพรสาขาอุบลราชธานีอ่ะ
อ่าอ่า ครับเดี๋ยว ส้มตำอุทุมพรสาขาเชียงรายบายครัวลุงเด่น
อืม เออ <laughs> สไตล์ครัวลุงเด่น
<laughs> บายครัวลุงเด่น เมื่อกี้ผมมาเช้าเนี่ยผมมาเจ็ดโมงไม่เห็นตอนเขาปรุงแล้วนะ อาจจะเขาแอบจะขโมยสูตรไปแล้วเปล่ารู้เนี่ย บ้านผมยิ่งอยู่ใกล้แม่สายกระเทียมเยอะเลยนะครับ
เออแถวนั้นกระเทียมเยอะนะ
กระเทียมจีนอ่ะมันข้ามแม่สายมาเลยแบบ
อันนี้ก็มีทั้งกระเทียมจีนกระเทียมไทยนะ
อ๋อเนี่ยผสมกันเหรอครับ
ใช่
นี่ได้สูตรอีกแล้วครับทีเนี้ย <laughs> ได้สูตรอีกแล้วป๋า
กระเทียมไทยเออกระเทียมจีนสามกระเทียมไทยหนึ่ง
อ๋อโอ้กระเทียมไทยแพงนะ
แพงไหม
โลกรุงเทพนี่ไม่โลร้อยกว่าเลยเหรอ
ร้อยกว่าร้อยกว่า
ครับ เฉพาะกระเทียมก็เป็น
แกงวันอังคารวันพระนะจัดแบบที่ทำให้บิลลี่อ่ะ ธนาคาร เออให้พี่บิน
จ้ะ ส้มตำปูปลาร้าครับ โอ้ อลังมาก
เพจชื่ออะไรอ่ะ
อ่า ผมนะครับครัวลุงเด่น
น่าอร่อยอร่อยอร่อย
ฮัลโหลครับ
อ่ากินลาบกินจุ้กินก้อยอะไรนี่นะครับ
ขายจ้า
ป๋าสิทธิ์แกบอกเป็น เอฟ ซี อยู่
เหรออันนั้นเขาชอบดู
จ้าจ้า
แต่เราไม่ค่อยว่างหรอก
ครับ
ป๋าสิทธิ์คุยโทรศัพท์ไม่รู้คุยกับกิ๊กหรือเปล่านะมันติดไมค์ผมแล้วเนี่ยแกคุยอยู่นู่นนะ <laughs> เดี๋ยว
ครับ
เออแกคุยโทรศัพท์นู่นดังมาถึงนี่นะ
ครับ สองร้อยสิบสามร้อยสิบบาท
มาแล้วมาแล้วดู อืมทอดปลาได้แบบสุดๆครับดู
ได้ครับได้
นี่ สุดยอดกับการที่ขับรถมานอนรอนี่คืนหนึ่งเลยนะเนี่ย
ครับ
ดูดู โอ้
ทำใส่ขนมจีนด้วยเป็นตำซั่วใช่ปะคะ
ครับโอ้ พี่พี่พี่ใจครับแถวนี้มีคนแบบมาทำพยายามจะทำเหมือนพี่ใจมีไหมไม่มีเหรอครับ
ไม่ได้หรอก
มีเจ้าเดียวเราเลยใช่ไหมแต่มันมีคนอื่นพยายามไหม แบบไม่มีแถวนี้เนาะ
ของพวกนี้มันเรียนยากเลย
อ่าต้องใช้ประสบการณ์เนาะ ผมเห็นว่าขายดีขนาดนี้แล้วมันมีคนแบบมาอยู่แบบคนละซอยกับเราหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย <laughs> พี่ใจบอกไม่ไม่กลัวเพราะว่าของเราเนี่ยทำมานานครับนี่ บรรยากาศประมาณอย่างนี้เลยครับเห็นไหมนี่
ครับผม
โอ้ เติมน้ำมันเข้าไปครับ
เดี๋ยวนะ มันมี
นี่ดูโอ้ยสีเหลืองทองครับ
มันมีลาบหมูมีตำข้าวโพดลาบหมูไม่เอาหนังตำข้าวโพดล้วนไก่สองชิ้นข้าวเหนียวสอง
นี่ ตัวละสองร้อยไม่แพงครับดูมันตัวแบบไซส์อย่างเงี้ยครับ
แค่นี้มีใช่เหรอ
โอ้โห
ไม่น่ากินมันก็ไม่ได้
จ้า
อ๋อขาดน้ำตกไปนะ
สุดยอดครับ
เพิ่มไปอีกแปดสิบบาท
เรื่องของไฟเรื่องของอุณหภูมินะครับ
ครับ
ไม่ได้หมักอะไรมากมายนะแกดูแกครับ
ครับผม ครับ ครับ
นี่
ทั้งหมดเขียนเขียนชื่อด้วยเขียนชื่อด้วยเพราะเดี๋ยวเด็กเขาจะได้จับถูก
ไก่นี่ ไก่มันจะมีชิ้นเล็กกับชิ้นใหญ่ครับเนี่ยปาดกันใหม่ๆอย่างนี้แล้วก็ทอดมันนี่ทอดสลับกันครับ
เขียนชื่อให้ด้วย
แกจะทอด ไก่แล้วก็มาสลับปลา
ให้น้องใส่เสื้อสีส้มๆอ่ะเขาเป็นคน
แล้วตอนนี้ก็มาไก่นะครับแล้วเนี่ยกระเทียมให้แบบ
เพิ่มอะไรอีก
ถึงเวลาเดี๋ยวเขาจะเรียกชื่อ
จุก จุกจุกครับเนี่ยดู
น้องที่จัดโต๊ะเขาเสื้อสีส้ม
เมื่อกี้ป๋าคุยโทรศัพท์ไม่รู้ว่าติดติดไมค์ผมแล้วมาหรือเปล่าเนี่ยถ้าเพราะว่าเมื่อกี้ตอนอยู่ปากซอยคุยโทรศัพท์อยู่ถ้าเป็นกิ๊กโทรมานี่มันออกในกล้องแล้วนะ
อ้าว
อ๋อปล่อยเขา
ปล่อยเขาเลย
<laughs> มีแต่ลูกค้า มีแต่ลูกค้าเออ
นี่ดูลูกค้าแล้วอ๋อ ไม่ป๋าไปอยู่ไกลแบบไปแอบคุยโทรศัพท์อยู่ใต้เสาไฟเมื่อกี้เห็นอยู่ ผมไม่ใช่อะไรหรอกบางทีไมค์มัน
<laughs>
เอาจานสีแดงหรือสีขาวมาใบหนึ่งจานลายๆมาใบหนึ่ง
ติดกับป๋าอยู่ไง อืม นี่แล้วก็ดูโอ้โล พี่ใจบอกถ้าเป็นน่องนี่ก็จะนุ่มดีนะครับ
ใช่น่องมันจะนุ่มรับน่องไว้น่อง
อ่า น่องมันจะนุ่มดี อันนี้จองหมดแล้วนะครับเนี่ยคือเออ
มันมีเจ้าของหมดแล้วแหละ แต่ว่าก็ขายไปด้วย
มีเจ้าของหมดแล้ว
ก็ เขายังไม่มาเอาเงี้ยเราก็เก็บไว้เออ
แทรกๆหน่อย
จานมาหน่อยปิ๊บ
แทรกๆ
แทรกๆเลย
ถ้าจะไป ตามเป๊ะๆๆมันก็ไม่ไหว
ครับ นี่อ่ะ
อ่า อันนี้ให้ลุงเด่นตัวเนี้ย
จ้ะมาเลยอุ้ยอุ้ย ผมนี่ไปได้กินคนแรกเลยนะเนี่ยอุ้ยระวังปลาตกแล้วครับนะ
โอ้ยโอ้ย โอ้ย โอ้ยโอ้ยโอ้ย
โอ้ยระวังจะตกจะตก โอ้โห มาแล้วครับตัวแรก
เอาจานมาเลย
นี่ นี่
เอามันเอามาใกล้ๆเลย
มาดู ตัวอันนี้มันต้องกินสามคนมั้งเนาะ มันมีห่อได้อยู่เนาะ
ห่อได้ห่อได้
<laughs> น่าจะน่าจะได้ห่อผมดูแล้ว ปลาตัวใหญ่มากครับ นี่ให้ให้คุ้มกับหาที่จอดรถยากโอ้นี่ดู ไปแล้วก็มีโต๊ะให้นั่งกินนี้นะครับน้ำจิ้มที่นี่ก็ไม่ธรรมดา นี่ คุณน้ำจิ้มนะดูครับ อืม นี่ขาเอาเป็นน่องพี่ใจบอกเอาน่องนี่
น่องนี่มันจะนุ่ม
เอ่อ จะนุ่มดีครับบอก
กรอบนอกนุ่มใน
ครับเลย แล้วก็ต้องโรยกระเทียมเจียวครับ
แล้วเราก็ตำปูปลาร้าให้น้อง
เขาตามมากับกระเทียมเจียวที่นี่ นี่แล้วก็โอ้โหแบบจุกๆครับโอ้โห กระเทียมจุกๆเนี่ยใครมีใครนำเข้ากระเทียมก็เอามาเอามาถามขายร้านพี่ใจได้นะเพราะพี่ใจเนี่ยเล่นกระเทียมเยอะ
ใช้ใช้วันละสองกระสอบ
ใช้วันละสองกระสอบครับนี่ นี่เลย จุกๆครับ ต้องมาไวๆนะถึงจะได้ชิมนะจริงๆเขาก็ยังไม่ได้ขายนะตอนนี้แต่ พี่ใจแกให้ลุงเด่นได้ชิมก่อนเห็นว่ามารอตั้งแต่เจ็ดโมงครับ นี่คือไก่แล้วแบบกระเทียมแบบจุกมากไม่เห็นเลยว่า ไก่อยู่ตรงไหนเนาะเนี่ยดู แล้วก็ดูปลาแก นี่ จุกขนาดไหนโอ้โหแบบเต็มเต็มแล้วน้ำจิ้ม ผมว่า น้ำจิ้มนี่เหนียวข้นมากนะดูดูดูลักษณะของน้ำจิ้มครับ จิ้มปลาจิ้มไก่ได้คือเอาข้าวเหนียวจิ้มก็จบอ่ะแต่เดี๋ยวขอชิมดูก่อนว่า น้ำจิ้มเป็นยังไงว่าน้ำลายไหลนะครับเนี่ยดู เห็นไหมตอนนี้ เดี๋ยวพี่ใจกำลังจะตำส้มตำให้เด่นลุงเด่น มีคนมาสั่งสองสามคนแล้วนะแต่เขายังตำไม่ได้ครับเพราะว่าร้านเขาเปิดสิบโมงอ่ะตอนนี้เก้าโมงกำลังจะสิบโมงครับ นะขายมาหลายปี ข้างนอกนี่ก็ ใจกลางกรุงครับที่จอดรถนี่แบบ ชั่วโมงละยี่สิบอ่ะบางที่ไม่มีด้วยนะนี่ แอบชิมน้ำจิ้มนะครับน้ำจิ้มกลมกล่อมเข้มข้น จิ้มกับปลาจิ้มกับไก่ทอดร้อนๆนะ กินแต่น้ำจิ้มกับข้าวก็จบแล้วเนี่ย <laughs> ไม่ต้องกินไก่ไม่ต้องกินอันนี้เลย นี่ครับอ่า ถ้าสมมติจะพาครอบครัวมากินเนี่ยต้องใจตั้งใจจริงๆนะถึงจะได้มากินครับเพราะว่า ไม่รู้จะลงรถแล้วไปนัดเจอกันตรงไหนเพราะว่าแถวนี้มันก็อยู่ใจกลางเนาะไปเดี๋ยวเราชิมดูกันครับมา ระหว่างที่ รอ ส้มตำข้าวเหนียวลุงเด่นขอ ชิมดูก่อน ผมทำการบ้านมาหลายหลาย อี พี แล้วนะที่จะมาที่นี่ครับเคยชวนผู้จัดการมาก็ ตอนนั้นมันก็ติดหลายอย่างมาแล้วมันไม่ถึงหลงทางอีก นะครับมาแล้วจังหวะไม่ได้ด้วย ชิมดูไก่ย่างแกก่อน หนังไก่ ทอดใหม่ๆแบบร้อนอยู่เลยเนี่ย ชิมดูครับ อืม ที่สุดจริง อืม ที่สุดจริงไหมลองดูชิมดู จิ้มกับน้ำจิ้มเข้าไปเด็ดมาก ไก่นุ่มดี ปลานิลไซส์ขนาดนี้ตัวละสองร้อยนี่ แล้วให้เครื่องจุกๆขนาดนี้นะก็ก็ถือว่าไม่แพงนะ ปลานิลไซส์ตัวนึงแล้วไปกินร้านอาหารก็ตัว สองร้อยห้าสิบสามร้อยสี่ร้อยนะมั้ง ตัวใหญ่ขนาดนี้ แล้วก็ กระเทียม กระเทียมนี่แบบจุกๆเลย อืม พอดีเป๊ะเลยครับ ไม่ได้ไปตำจนแตกอะ ทุบๆทุบๆทุบๆตำๆนิดๆหน่อยๆทอดมา ข้างในกระเทียมเนี่ยเม็ดมันยังแบบ กัดมานี่กระเทียมแตกในปากเราชั่วเลยครับ อืม ได้เรื่องเลย ให้ดูปลานิลหน่อย อืมปลานิลไซส์มันใหญ่เนื้อมันหนามากครับ ดูความหนาของ ของเนื้อปลานิล นะครับ ร้อนๆเลยนะดู เนื้อแบบหนาขนาดนี้คือเขาเป็นตัวใหญ่ อืมฉ่ำมาก กัดถั่วเข้าไปกัดกระเทียมเข้าไป ฉ่ำมากเลยครับ เดี๋ยวใส่น้ำจิ้มหน่อยหนึ่ง สมใจผมนะ อืม ปลาร้อนมาก หวาน ปลาสด หมักได้พอดีเป๊ะ เนื้อนุ่มหวานปลาดีแล้วก็กลิ่นกระเทียมเจียวพวกนี้ คือร้านอาหารน่าจะไปทำขายได้นะอย่างเงี้ย ทำกินทั่วไป อืม จำ จำจริง กลับไปเราไปทำดูไหม ต้องใช้น้ำมันแค่น้ำมันก็ทีเป็นพันเลยนะครับ อืมเนื้อปลานิลแบบว่ามันเขาเรียกอะไรครับเนื้อมันตัวใหญ่มันหนาเนี่ยแล้วก็เนื้อมันแบบเนี่ยดูดูความหนาของเนื้อนะ นะครับ แล้วก็ทอดแบบร้อนๆเนาะทอดใหม่ๆเนาะ นี่ครับดูความหนาของเนื้อปลานิล คือจากที่เดียวอิ่มเลยอ่ะโอ้โหแล้วนี่ในตำนานครับ ส้มตำอุทุมพร อืมบายเจ๊ใจครับ ปลาตัว ปลาตัว ลองชิมดู น้ำจิ้มนี่นะ ราดไปในปลานี่ครับ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อย่าหนีอย่าหนีนี่ดูอืมแล้วก็กินกับ ส้มตำอย่างนี้นะ มา จุกจุกของจริงเนื้อปลาแบบเน้นๆ ปลายังร้อนมากกินทีเดียวไม่ไหวอืม อืม น้ำจิ้มแซ่บ กลมกล่อมหนืดหนืด
ไม่ใช่เขาสั่งมาแล้วเหรอ
อืม ครับ ส้มตำสั่งแกแบบเอาแบบเผ็ดเผ็ด ส้มตำในตำนานครับ ผมได้กินเจ้าแรกเลยนะเนี่ยวันเนี้ย ขายดิบขายดีครับ คุ้มค่าเนาะ นี่แล้วก็ปูให้อย่างนี้เลยเนี่ยปู เส้นยาวดีนี่ชิมดูส้มตำเอาใส่น้ำหน่อยนึงเอาเจาะเอาเจาะ เผ็ดเผ็ดกินกับข้าวเหนียว ตอนนี้ลูกค้ามาลุมเต็มหน้าร้านเลยนะครับ ยืนรอก็มีบางคนก็ไม่มีที่นั่งละมาแล้ว อืม ตำบักหุ่งกรอบมาก อืม เส้นกรอบ น้ำปลาร้านัวๆอืม สุดเต็ง อืมดูปู เส้นกรอบมาก ตำได้ซาดิสมากเลยครับ ตำได้โหดจัดประหลัดบอกเลยนี่นะ อืม กับไก่ แซ่บแท้ นี่ดูครับ อืม เขาบอกถามเนี่ยอืมถั่วทะลักเลย ดูขาไก่แบบเน้นๆอย่างนี้เลยครับ ฉ่ำๆนะจ้ำน้ำจิ้ม จุ่มน้ำจิ้มเข้าไปหน่อย โอ้โห ครับทอดใหม่ๆเดี๋ยวดูลูกค้าตอนนี้ครับ ดูลูกค้าตอนนี้ก่อน เขากำลังแบบ นอกจากจะมีออนไลน์แล้วก็คือมีวอล์ก มารอตรงเนี้ย ร้านเพิ่งเปิดยังไม่มียังยังไม่ขายนะครับเขาจะเปิดสิบโมงเนี่ยนะดูลูกค้ารอเยอะขนาดนี้นะครับดู แซ่บตำบะฮุงอากาศที่นี่ก็อบอ้าวอบอ้าวเหมือนฝนจะตกหน่อยครับอากาศก็ร้อนดี กิน ส้มตำเผ็ดๆกินไก่ร้อนๆกินปลาร้อนๆเนี่ย สุดจริงครับ แก้เผ็ดด้วยการกินถั่ว มันมากเลย อืม ยายทันเห็นนี่น่าจะสะออนนะเนี่ย เดี๋ยวผมจะให้ไปดูว่ารถผมจอดนอนยังไงนะวันนี้คืนนี้นะ มาเอาคิว ผมขับรถมาจอดหลับแล้วก็หลับไปอีกงีบหนึ่งอ่ะนอนมาถึงตีห้า ว่าจะมาสตาร์ทรถนอนแม่ค้าเขามาขายของพอดีก็เกรงใจเขา แม่ค้ามาขายพวงมาลัยเขารถมันจอดติดฟุตบาทมันก็ร้อนเนาะ ผมจะสตาร์ทรถนอนก็เกรงใจแม่ค้าก็เลยนอนแบบเปิดพัดลมในรถร้อนมาก อืม อืม
ยังไม่กลับ
ป๋าป๋าป๋าขายดีขายดี ตอนนี้ลูกค้าเริ่มมาแล้วครับทำอะไรไม่ทันแล้วแม่ค้าแบบ ถ้าเป็นอันนั้นได้ก็ดีนะมีสักแปดมือแล้วนะมือซ้ายมือขวา ดูครับ คนก็รอแบบคิวแบบยาวเหยียดไปเลยนะสุดยอดครับเป็นเทคนิคในการขายแล้วก็รสชาติที่ไม่ธรรมดาสมคำร่ำลือครับนะ ปลาใหม่ๆแล้วดูกระเทียมแกดองวันนี้เนี่ยดูแกหมักวันนี้เนี่ยกระเทียมเป็นตันครับ กระเทียมวันละสองกระสอบอ่ะ เดือนนึงก็หกสิบกระสอบครับนะเป็นตันนะครับ เดือนหนึ่งนี้กระเทียมเป็นตันถ้าใครสั่งก็เนี่ยตักใส่ให้เลย ถือว่า ดีผ่านไปผ่านมาก็แวะมาชิมกันได้นะครับส้มตำพี่ใจ บางลำพูครับแถวบางลำพูนี่ร้านเด็ดๆเยอะ แต่ว่าถ้าจะไปไหนมาไหนนั่งเน้นมอเตอร์ไซค์ดีกว่านะครับเพราะว่า รถยนต์ ขับออกไปแล้ว ถ้า ยิ่งกว่าคุณถูกหวยเลขสองตัวถ้าจะหาที่จอดรถได้แถวนี้นะผมบอกไว้ก่อน นะครับมีโอกาสผ่านไปผ่านมาก็แวะมาชิมกันได้ครับเนี่ย ส้มตำพี่ใจครับ ส้มตำอุทุมพรพี่ใจนะครับ สุดยอดครับ เจอกันใหม่ อี พี หน้าโรงเรียนจะขอตัวไปก่อนแล้วครับเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับแซ่บแท้